สวัสดีครับทำไมหน้าอย่างนั้นนะฮะ หน้าทำไมอย่างนั้นอ่ะวันนี้เดี๋ยวภูมิจะมา พาไปไหนพาไปไหน ไปนู่นไปนู่นไปไหนอะไปให้อาหารปลาแต่ตอนนี้ต้องซื้ออาหารปลาก่อนโอ้นี่ครับอาหารปลาอยู่ตรงนี้ครับนี่เลยอันนี้เป็นแบบอาหารปลาที่เขาให้ปลาปกติเลยนะครับอันนี้ถังละ100นะครับนี่แล้วก็อันนี้ ถังละ40 บาทอันนี้ถุงละ20 บาทส่วนขนมปังเหลือถุงเดียวอันนี้ถุงละ10 บาทปล่อยปลานี่ถังละ50 บาทน้องภูมิดูปลาดิ โอ้ปลาโดดใหญ่เลย นี่ครับ ใส่ตะกร้าไปเลยเดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างนู่นนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องภูมิให้เอาขนมให้ปลานะครับเอาขนมให้ปลาเลยครับเอาน้องภูมิลองให้ดิ เอาโยนโยนตุ้ม ตุ้มโอ้ยโอ้ยมันไม่ไปอ่ะน้องภูมิโยนแรงๆดิ เอาแม่ช่วย เอ้ยไปแล้วโอ้ยน้องภูมิโยนแล้วเอาปลามากินแล้วโอ้ยเอาภูมิก็ให้ดินี่ ของภูมิปลากินแล้วเห็นเปล่า โยนตุ้มเอ้ยไปแล้วไปแล้วน้องภูมิเก่ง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  อ่ะขนมปังขนมปังเดี๋ยวพ่อโยนเอง อ่ะ นี่พ่อโยนให้ก็ได้ขนมปังไปแล้ว นี่นกมาเต็มเลยภูมิ โอ้โหนกก็มากินเต็มเลยอ่ะทั้งนกทั้งปลาเลยน้องภูมิ ภูมิมาให้นกเอ้าให้ตรงนี้แล้วมันจะได้ยังไงล่ะลูก แม่ยกตะกร้าเทเลยครับเทให้หมดเลยแม่เทหมดเลย โอ้ยแม่เทหมดเลยครับนี่โอ้โห เทเลยคว่ำเลย โอ้โห ปลามาเต็มเลยอ่ะภูมิเอาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหกินกันเต็มเลยอ่ะ แต่แม่เทหมดทีเดียวเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดูดิ โอ้โห อย่างเยอะเลยอ่ะภูมิอ้าวต่อไปนะครับเดี๋ยวน้องภูมินะครับก็จะปล่อยปลานะครับไหนปลาอยู่ตรงนี้ในถังนี่นี่นี่ นี่ปลาตัวนี้ลูกปลาที่ปล่อยอะลูก เอาละครับ เดี๋ยวให้ปลาลงน้ำไปนะน้องภูมิ ไปเลยไปแล้วภูมิไปแล้วหนึ่งตัวครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหตัวเล็กว่ายเล่นกันไปนู่นหมดเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไล่นกไล่นก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบาย